การกระทำ4อย่างที่จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะติน่าก็กำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า The 10x Rule นะคะ จาก คนเขียนที่ชื่อ Grant Cardone นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าอ่านนามสกุลไม่ออกแต่ว่าติน่าชอบเล่มนี้มากนะคะ คือเขาพูดถึงการกระทำแบบคูณ 10 นะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็มี 4 อย่างนะ ในโลกนี้เนี่ยคนเราเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งออกมาได้เป็น 4 อย่างตามประเภทของการกระทำนะคะ ดูว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นไหม แล้วถ้าเราเป็นหนึ่งในนั้นเราจะทำยังไงนะคะ เราถึงจะมีชีวิตในแบบที่เราต้องการ โอเค อย่างแรกนะคะเขาเรียกว่าเป็นประเภท do nothing นะคะ do nothing ติน่าแปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือไม่ทำดอยอะไรเลยนะคะ <laughs> ประเภทไม่ทำดอยอะไรเลยคืออะไร คือวันๆไม่ทำอะไร วันๆไม่ทำอะไรนั่งเรื่อยๆชิวๆเบื่อๆไม่มีอะไร คือไม่มีจุดหมายปลายทางแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ไปทำไม เหมือนอยู่ไปวันๆนะเข้าใจว่าคนประเภทนี้นะดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะ ดูเหมือนเฉยๆหรือว่าดูเหมือนกับว่าไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยการไม่ทำอะไรเลยก็ใช้พลังงานนะ ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยต้องไปทำงานตอนเช้าใช่ไหมแต่เราเนี่ยโอ้โหตื่นมาแล้วโคตรไม่อยากจะไปทำงานเลย เราก็ต้องมานั่งคิดหาข้อแก้ตัวและเอาไงดีว่าจะโทรไปบอกว่าไม่สบายดีไหมพ่อแม่ป่วยพ่อแม่หรือญาติเสีย หรือมีเหตุกระทันหันอะไรที่เราจะต้องลาป่วย เราก็ต้องทำไมใช้สมองอะใช้พลังสมองในการคิดหาข้อแก้ตัวเข้าใจว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช้พลังงานนะ มันก็ใช้พลังงานเหมือนกัน แต่เป็นพลังงานในทางที่ไม่มีประโยชน์ นะคะแล้วคนกลุ่มนี้นะบางทีเราไปถามเขานะว่าเฮ้ยชีวิตเป็นไงบ้างโอเคไหมเขาก็จะบอกว่าอะไรเรื่อยๆก็มีความสุขดี ซึ่งแม่งโคตรงงเลย คือพอเราฟังอะไรแบบนี้บางทีเราก็จะงงๆนะชีวิตมันก็เรื่อยๆเปื่อยๆนี่หว่ามันมีความสุขยังไงอะไรวะเพราะว่าติน่าเคยเจอคนประเภทนี้คือมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่เมืองนอกอย่างยุโรปหรืออเมริกาหรืออะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปมากกว่า มาอยู่เพื่ออะไรเพื่อให้ได้สัญชาติได้สัญชาติแล้วอะไรได้สัญชาติเราจะได้กินเงินหลวงได้เงินค่าเกษียณเพราะว่าถ้าคนอายุมากกว่าเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะให้เงินเกษียณใช่ไหมแล้วตัวเองเนี่ยก็อยู่แบบเนี้ยอยู่แบบว่าอยู่แบบยังไงอะ อยู่แบบขี้งกที่น่าจะบอกว่าอยู่แบบขี้งกนะแล้วก็ค่อยๆจับแล้วก็ค่อยๆใช้สอยเจียดไอ้เงินเกษียณเล็กๆน้อยๆมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็บอกว่าตัวเองมีความสุขแต่จริงๆอะโคตรจะงงเลยเว้ยว่าฉันเกิดมาทำไมแล้วเบื่อมากคือชีวิตน่าเบื่อมากตีน่ามองตีน่าก็งงๆว่าตีน่าอยู่ไม่ได้อะทำยังไงมันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าวันๆก็รอกันจากรัฐบาลเงี้ยรอได้ด้วยเหรอมันได้ด้วยเหรอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นคนประเภทนี้นะลุกขึ้นมาตื่นนะคะ wake up ตื่นขึ้นมาหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีคุณค่าต่อสังคมโอ้โหต่อโลกใบนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นคุณค่าให้คนรอบข้างเราก็ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคนรอบข้างของเราเพื่อลูกเราเพื่อพ่อแม่เราเพื่อแฟนเราเพื่อคนที่เรารักหรืออย่างน้อยก็เพื่อตัวเราเอง นะคะต่อไปอย่างที่2นะคะก็คือคนที่กล้ากลัวๆนะคะประเภทที่2คือคนกล้ากลัวๆคือจะทำแต่ก็กลัวแล้วก็ไม่ทำแล้วก็จะทำแต่ก็แบบมีแบบมันจะก้าวๆถอยๆก้าวๆถอยๆนะคะคนประเภทนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าถ้าลงมือทำเนี่ยกลัวว่ามันจะล้มเหลวก็เลยไม่ทำซะเลยดีกว่านะคะซึ่งไม่ได้แตกต่างจากพวกไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคิดว่าเราจะทำใช่ไหมแต่ไม่ทำดีกว่าอ่ะบางคนสมมติว่าบางคนจะแบบว่าเอ้ยนี่นะเดี๋ยวเราแก่เราจะเกษียณนะเดี๋ยวเราต้องไปเล่นหุ้นอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลงทุนหลายๆอย่างเช่นอาจจะลงทุนกองทุนลงทุนหุ้นลงทุนอะไรอย่างนี้แต่เฮ้ยมันก็มีเหมือนกันนี่หว่าพวกที่เสียเงินไปเยอะเฮ้ยมันก็มีเหมือนกันนี่หว่าที่แบบว่าหุ้นตกตลาดหุ้นเจ๊งพังหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยเอาไงดีวะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปอสังหาอสังหาแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ที่นั้นน่ะมันไม่ได้เพิ่มอ่ะถ้าสมมุติว่ามันมีตอนช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไอ้ทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้เป็นจำนวนเพิ่มเฮ้ยเราทำไงดีวะคิดไปคิดคิดคิดเยอะมากคิดเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ทำดอยอะไรเลยเข้าใจไหมคนประเภทนี้คืออะไรคือกลัวความล้มเหลวไงจะทำอะไรสักอย่างแต่แบบกล้ากลัวหรือง่ายๆเลยเราทำงานประจำอยู่ใช่ไหมเราโคตรจะไม่ชอบงานนี้เลยเราอยากออกเลยแต่ก็กล้ากลัวออกแล้วจะเป็นไงวะเราจะหางานใหม่ได้ไหมแล้วก็ทนต่อไปไม่ยอมตัดสินใจสักทีเห็นไหมคนพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าอะไรกล้ากลัวๆไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยงงแล้วก็แบบงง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 งนะคะแต่สำหรับติน่านะติน่าจะแนะนำนี้คติประจำใจติน่าเลยนะติน่าชอบคำนี้มากก็คือ done is better than perfect นะคะ done is better than perfect แปลว่าอะไรแปลว่าทำให้เสร็จดีกว่ามัวแต่ไปรอให้มัน perfect เพราะว่ามันไม่มีวัน perfect อยากทำอะไรลงมือทำทำไปเลยนะคะอย่างติน่าไปดูคลิปติน่าเก่าๆตอนที่ติน่าเริ่มอัดคลิปอะถามว่ากลัวไหมกลัวถามว่ามั่นใจในตัวเองไหมตอนนั้นก็ไม่มั่นใจนะแต่ทำไปก่อนทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นเองนะคะต่อไปอย่างที่3นะคะจากในหนังสือนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอย่างที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือคนที่ทำทุกอย่างเป็นปกติธรรมดานะคะคือจะไม่เหมือนอันที่2ตรงที่ว่าอันที่2เนี่ยคืออยากทำไงแต่กลัวแต่อันที่3นะคือทำแค่ผ่านทำแค่เอาตัวรอดทำแค่แบบเฮ้ยทำได้ทำแค่แบบให้มันโอเคอะเหมือนกับสมมติว่ามีแค่มาตรฐานแค่เนี้ยเราก็ทำแค่นี้เคยเห็นไหมตอนที่เราเรียนอะมันจะมีนักเรียนประเภทที่ทำให้ผ่านๆไปทำการบ้านสมมุติว่าครูให้ส่งเป็นบอร์ดเป็นรายงานเป็น future board อะไรสักอย่างหนึ่งก็ทำไมก็ทำให้ผ่านๆไปทำให้เสร็จๆไปนะคะเปรียบเทียบกับนักเรียนบางคนที่ทุ่มเทมากเลยโอ้โหตกแต่งนู่นตกแต่งนี่มีแบบของตกแต่งเป็น 3D อะไรเงี้ยนูนๆออกมาแบบแบนๆไม่สวยแย่มีนูนๆออกมาแล้วก็ทำซะแบบว่าโหเลิศมากเลยแต่ทำไมโดนเพื่อนหาว่าอะไรเกินหน้าเกินตาเกินหน้าเกินตานะคะเนี่ยภาษาไทยมันจะมีคำอะไรแบบเนี้ยภาษาอังกฤษไม่ค่อยมีนะเราจะรู้สึกว่าคนที่ทำมากกว่าคนอื่นคืออะไรคือเกินหน้าเกินตาเราก็เลยทำให้มันพอดีพอดีแต่ถ้าสมมติตีน่ากลับกันถ้าสมมติว่าเรากำลังจะตายอะ เราอยากที่จะได้หมอที่พอดีพอดีหรือว่าโคตรแบบเกินหน้าเกินตาคือโดดเด่นโคตรเก่งเลยมาช่วยเราอ่ะลองดูเราอยากได้หมอแบบก็ธรรมดาธรรมดาทำแค่ผ่านผ่านไปทำแค่งานเสร็จๆไปเราอยากได้หมอแบบนั้นไหมเราอยากได้หมอแบบนั้นไหมอะก็ใจว่าหรือสมมติว่าเราไปกินข้าวร้านอาหารเนี่ยเราก็อยากได้อาหารที่ทำไมเลิศชั้นดีเว้ยเราอยากจะได้แค่แบบพอกินได้ไหมไม่เราไม่ได้อยากได้แค่แบบพอกินได้ถ้าฉันเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปร้านอาหารนะไปนั่งชิลนะฉันอยากที่ทำไมได้อาหารดีได้อาหารดีๆเอาที่มันอร่อยไม่เอาแบบพอกินได้ไม่เอาเข้าใจว่าเนี่ยเวลาเราคาดหวังจากคนอื่นนะเราคาดหวังว่ามันจะต้องดีที่สุดมันจะต้องเลิศที่สุดแต่เวลาเราเว้ยตัวเราเว้ยเวลาเราทำอะไรเราทำแค่ทำไมพอดีแค่ผ่านๆแค่แบบโอเคเอาตัวรอดไปนะคะติน่าเจอมาโคตรเยอะเลยแต่ว่าติน่าเคยเป็นไหมติน่าก็เคยเป็นนะเวลาที่ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบอะอย่างติน่าเคยทำงานออฟฟิศใช่ไหมโคตรไม่ชอบเลยติน่าก็ทำแค่มันผ่านๆคือไม่ได้ทำให้มัน perfect อะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นอะไรที่ติน่าชอบมากเนี่ยอย่างติน่าชอบเรียนตอนเรียนติน่าชอบเรียนมากแล้วติน่าเรียน graphic design นะดีไซน์ติน่าจะเลิศมากโอ้โหจะดีจะเด่นกว่าคนอื่นคนอื่นเขาทำแบบแค่นี้แค่ปริ้นส่งแบนๆไม่ติน่าจะทำแบบนูนทำมี 3D มีเอฟเฟกต์ยิ่งใหญ่อลังการที่ติน่ายกตัวอย่างไปเมื่อกี้คือตัวติน่าเองนะ <laughs> เนี่ยจะแบบเวอร์มากเลยนะคะเพราะว่าเราไม่อยากทำแค่แบบให้มันผ่านๆเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูว่าตัวเองเนี่ยทำเพื่ออยู่รอดให้มันผ่านๆให้มันเสร็จๆไปวันๆหรือเปล่าถ้าใครสมมติว่าทำงานอยู่ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองคิดดูถ้าสมมุติว่าเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจอะเจ้านายเขาจะไล่ใครออกก่อนเขาจะไล่คนที่ทำงานเกินหน้าเกินตาหรือเขาจะไล่แค่ไอคนที่แม่งทำงานแค่เสร็จๆไป อ่ะถูกไหมถูกไหมคนคิดแบบเนี้ยคิดเหมือนกับเราเป็นคนจ้างถ้าสมมติเราจะจ้างงานใครสักคนเราอยากได้คนที่เขาทำงานเราดีๆดูแลเอาใจใส่ทำงานเราเลิศๆทำแบบเกินเงินเดือนหรือเราอยากจะได้คนที่แบบทำแค่เสร็จๆผ่านๆไป เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเขาใจเราเราทำอะไรเราก็ทำให้มันเต็มที่เลยไม่จำเป็นอย่าทำแค่แบบผ่านๆเสร็จๆไป นะคะต่อไปอันที่4นะคะเป็นประเภทของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะก็คือทำใหญ่ไว้ก่อนนะคะคือ massive action นะคะการทำใหญ่ไว้ก่อนคืออะไรการทำใหญ่ไว้ก่อนคือเราตั้งเป้าหมายไว้เท่านี้ใช่ไหมฉันจะต้องทำให้มันดีที่สุดและถ้ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือหรือเพิ่มเติมมากกว่านั้นได้ฉันจะทำเยอะเข้าไปอีกใส่เยอะเข้าไปอีกเยอะเข้าไปอีกเยอะเข้าไปอีกนะคะวิธีการทำแบบนี้เนี่ยถ้าเราลองดูพวกคนที่ประสบความสำเร็จนะคะอย่างสมมติเป็นสตีฟ จ็อบส์ก็ได้นะคะสตีฟ จ็อบส์เนี่ยโอ้โหทำงานวันหนึ่งนอนไม่กี่ชั่วโมงเลยนะแต่ว่าทำไมตอนนั้นคือพยายามทำโทรศัพท์ที่เขาเชื่อว่าจะต้องดีที่สุดในโลกใช่ไหมแต่ก่อนโทรศัพท์มีที่ไหนมีปุ่มเดียวอะถ้าใครทันนะมันจะมีพวกโทรศัพท์อะไร BlackBerry อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โหหรือว่าเป็นโนเกียอะไรเงี้ยโอ้โหปุ่มแป้นมาเป็นคีย์บอร์ดเลยคือต้องเลื่อนขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมปุ่มเยอะมากแต่ iPhone ไม่สตีฟ จ็อบส์บอกว่าโทรศัพท์เรามีปุ่มเดียวพอสตีฟ จ็อบส์ออก iPhone มาตุ้มทำไมบริษัทอื่นๆเลียนแบบหมดเลยนะคะ แล้วทำไมแล้วโทรศัพท์อื่นนะก็เหลือแค่ปุ่มเดียวหมดเลยเว้ยโอ้โหสุดยอดมากนะสตีฟ จ็อบส์สุดยอดมากนะคะเห็นไหมเขาใส่แรงเขาใส่พลังของเขาไปให้ดีที่สุดแต่ว่าสมมติว่าเราพูดถึงโอเคสตีฟ จ็อบส์แล้วก็เวอร์ไปแล้วโอ้โหแบบบางคนว่าเอ้ยก็หนูก็ไม่ใช่สตีฟ จ็อบส์อะค่ะเป็นงานเล็กๆน้อยๆของเราก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะเป็นแม่เราจะเป็นพ่อแม่ถามว่าเราจะเป็นพ่อแม่แค่โอเคกลางๆหรือเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดให้ลูก เห็นไหมหรือว่าถ้าสมมติเรามีแฟนเรามีคนรักเราจะเป็นแฟนที่แบบกลางๆโอเคไม่มีอะไรเด่นไม่มีอะไรดีหรือว่าเราจะเป็นแฟนที่ดีที่สุดให้แฟนของเรา เราดูน่ารักอะเราอยากจะเป็นแฟนที่ดีที่สุดให้แฟนของเราหรือเปล่าหรือถ้าเราเป็นลูกเนี่ยเราอยากจะเป็นลูกที่ดีที่สุดให้พ่อแม่เราหรือเปล่าหรือเราอยากที่จะเป็นลูกแบบธรรมดาธรรมดาแม่ไม่มีตังค์หรอกแม่ก็หากินเอากัน <laughs> เข้าใจว่าเราก็อยากจะเป็นคนที่ทำไมดีที่สุดถูกไหมเพราะคือความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันแต่ถ้าสมมติเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะทุกคนได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์คนรอบข้างเรานะคะเขาก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้เนาะ4ประเภทนะคะลองดูว่าตัวเองอยู่ประเภทไหนถ้าอยู่ประเภท1 2 3เนี่ยก็ลองดูว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นประเภทที่4นะคะแล้วใครรู้ตัวว่าเป็นประเภทอะไรแล้วไม่อายที่จะยอมรับนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างใต้นี้เนาะแล้วก็มาแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ